สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางฮั่งเส็งจ้าแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่11 เดือน 11จะ2567 พฤศจิกายนนะจ๊ะโอ้โหมื้อนี้วันเดือนปีสวยกันเลยทีเดียววันที่ 11 เดือน 11จ้ะ เป็นแนวทางของวันจันทร์จ้ะก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งของมื้อนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันศุกร์ที่ผ่านมาจากวันที่ 18ฮั่งเส็งรอบเช้าจะเด่นไปที่ 60 วิ่งลูดจ้า สำหรับผลของรอบเช้าจะบนคือ 764 สำหรับ 64 จับคู่เข่าตรงๆ โอ้โห3ตัวบนเลยเนาะเด่น7วิ่งลูด7ของเราอยู่รอบบ่ายมาลักลอยของ รอบเช้าเนาะจ้า7 6 4โอ้โหปัง สำหรับ 64 รอบเช้าของเราแนวทางถือว่าเข้ากันไปได้แบบ ตรงๆนะจ๊ะ64จะเน้นผิดตัว สำหรับตัวเด่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเด่น6วิ่งรูด6มา สำหรับ2ตัวหลังรอบบ่าย70สำหรับ70นี่เข้ามาคู่เด่นเลยเนาะจับคู่รอบเช้าแอดจอยจับพลาดไปเนาะถ้าจำบ่ผิดนะจะได้บอกอยู่เนาะว่า70นี่คือตัวเดียวกันพอแอดจอยจับใส่แค่เด่นรอบบ่ายใส่เด่นรอบเช้าสิได้70อยู่รอบบ่ายแต่ว่ารอบเช้าบ่ได้จับให้เนาะถ้าจับให้07นี่ถือว่า เต็มๆทางบนทางล่างเลยเนาะสำหรับรอบเช้าของเฮาเนาะจะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดถ้านำไปวิ่งไปรูดโอ้โหใส่วิ่งใส่รูดก็คือเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะรอบเช้า โอ้จับคู่พลาดไปนิดเดียวสำหรับรอบเช้า70เนาะจ้ะ ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดจับ70มาใส่เช้าก็ถือว่าปังเนาะ สำหรับรอบบ่ายจ้า73วิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายนี่พลาดไปเนาะพ้นคือ819ล่าง15โอ้โห1บน1ล่างกันเลยทีเดียวสำหรับรอบบ่ายพลาดไปแต่สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาวันศุกร์ที่ผ่านมาเขา รอบเช้าจ้า สำหรับวันที่11วันจันทร์มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะแนวทางปิดไป2วัน จันทร์ วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะเปิดมาวันจันทร์มื้อนี้แนวทางสิ มาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นไปด้วยกันจะจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจะทำมักแต่ชอบจังได้กะ จังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบคือปล่อยผ่านได้แต่ไอ้จอยก็คำนวณให้เป็น คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่รับชมไว้เป็นแนวทางจ้า วันนี้ให้ไปที่เด่น1กับ6วิ่งรูดจ้ะสำหรับฮั่งเส็งนี่ ขอลงสูตรลองก่อนละกันเนาะ สูตรลักวันศุกร์กับบ่ค่อยปังเลยวันศุกร์สูตรลัก ตามต่อสำหรับสูตรรอง สำหรับรอบเช้าจะ6กับ1วิ่งรูดไซวิ่งไซรูดถ้ามักถ้าชอบกับพิจารณาเบิ่งได้จะนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะ14 17 18สำหรับตัวประกบคู่มือตัดออกไปหลายคู่เลย13 16ตัวใดที่เป็นตัวเดิมก็ขอตัดทิ้งละกันเนาะ ถามมา19กับ15ตัวเดิมของวันศุกร์นี่ก็ ใส่วิ่งใส่รูดปังตัวละ สำหรับเด่น6วิ่งรูด6จับคู่6 8 6 9 6 7เลขออกหลายตัวเลขออกกระจายกระจับคู่ยากยากต้องมาคัดออก6 3สำหรับ รอบบ่าย7 1วิ่งรูดจ้ะ สำหรับฮั่งเส็งสูตรลักสูตรเดิมนี่คือรอบเช้ารอบบ่ายนี่คือชน4 4 3 3อันนั้นคือสูตรเดิมเด้อจ้ะ มันสีเบิ้ลสลับบ่ เบิ้ล4 4 3 3สลับเช้ากับบ่าย4โซน3โซนสำหรับสูตรลักจ้ะ สำหรับสูตรรองของเรา7กับ6 7กับ1วิ่งรูดจ้ะรอบบ่ายแต่สูตรรองคือ1ชนเช้าบ่ายเนาะ7 7 4 7 3 7 5 7 9ตามด้วย7 1สำหรับเด่น1วิ่งรูด1จะ1 6 1 4 1 8 1 3ตามด้วย1 5รอบเช้ารอบบ่ายคือแอดจะจับให้ตัวเดียวกันจะ1 5เด่น1วิรุธ1เนาะต่างแค่1 5เนาะจ้ะ1 5รอบบ่าย ถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งรอบเช้าได้จ้ะ แล้วก็ระวังคูเด่นไว้ด้วยละกันเนาะเช้าบ่ายจ้ะ พอ ถ้าคือไว้จอยบริจับให้เนาะจ้ะก็ระวังไว้ด้วยละกันจ้ะสำหรับ ตัวเน้นจ้ะวันนี้ขอเน้นไปที่1 3รอบบ่าย1 4 7 3 7 4โอ้โห1 3 1 4 7 3 7 4 6 0 6 3รอบเช้าจะเน้นไปที่18กับ17 โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้คือตามนี่เลยจะมักตัวได้ชอบตัวได้มื้อนี้ฝากไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆละกันจ้ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามแต่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า